ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ride Vibe จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับการขับขี่สุดเร้าใจ รีวิวรถแบบเจาะลึกและเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุด 2025 Silent Predator ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าทั่วไป แต่มันคือการประกาศความเหนือชั้นของพลัง ความเงียบและดีไซน์แห่งอนาคตรถคันนี้ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับสมรรถนะอันทรงพลังได้อย่างลงตัว สร้างความสมดุลระหว่างความโฉบเฉี่ยวและวิศวกรรมอันประณีต ชื่อ Silent Predator แสดงถึงความแม่นยำที่เงียบสงบและพลังที่ควบคุมได้ซึ่งสะท้อนอยู่ในทุกรายละเอียดของรถคันนี้ ดีไซน์ภายนอกของ Silent Predator ปี 2025 แสดงถึงแนวทางการออกแบบแห่งอนาคต ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใบมีดเส้นสายที่คมชัดและโลโก้เรืองแสงที่สะกดทุกสายตา ตัวรถเตี้ยและกว้างกว่าเดิมเพื่อเสถียรภาพที่ดีขึ้นและรูปลักษณ์ที่ดุดัน ด้านข้างเน้นความเรียบหรูด้วยมือจับประตูแบบฝังใน และซุ้มล้อที่โดดเด่นพร้อมล้ออัลลอยประสิทธิภาพสูงด้านหลังตกแต่งด้วยไฟเลดพาดยาวและ diffuser ที่ช่วยในด้านอากาศพลศาสตร์ ตัวเลือกสีของรถมีทั้งแบบด้านและเมทัลลิก เช่นสีดำ Shadow สีแดง Inferno สีเงิน Arctic Titanium และสีเทา Obsidian Blue ทุกเฉดสีถูกคัดสรรมาเพื่อเน้นเส้นสายของตัวรถให้ดูสะดุดตาไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ภายในห้องโดยสารของ Silent Predator คือโลกแห่งความหรูหราทันสมัยผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำยุค วัสดุคุณภาพสูงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่นหนังวีแกนอลูมิเนียมรีไซเคิลและคาร์บอนไฟเบอร์เพิ่มความพรีเมียมไปอีกระดับไฟส่องสว่างในห้องโดยสารสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามเวลาและอารมณ์ แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มความกว้าง ตั้งแต่เสา A ซ้ายถึงขวารวมทั้งระบบควบคุมด้วยท่าทางและเสียง พร้อมแผงสัมผัสที่ให้ความรู้สึกตอบสนอง เบาะนั่งด้านหน้าให้ความสะดวกสบายขั้นสุด ปรับได้มากกว่า 20 ทิศทางพร้อมระบบอุ่นเย็นและนวดเบาะหลังกว้างขวางมีระบบเอนเบาะไฟฟ้า หน้าจอความบันเทิงเฉพาะที่นั่ง และระบบปรับอากาศแยกโซนระบบเก็บเสียงขั้นสูงและกระจกอะคูสติกทำให้ห้องโดยสารเงียบสนิท ด้านเทคโนโลยี Silent Predator มาพร้อมผู้ช่วยขับขี่ AI อัจฉริยะที่เรียนรู้และปรับตัวตามรูปแบบการขับของผู้ใช้ สามารถขับเคลื่อนอัตโนมัติในระดับ 4 ด้วยการควบคุมที่ล้ำหน้าเมื่อเปิดโหมดอัตโนมัติพวงมาลัยจะหดกลับเบาะจะเอนลง และระบบจะควบคุมให้เองโดยสมบูรณ์ ระบบเชื่อมต่อรองรับทั้งสมาร์ทโฟน สมาร์ทวอชและสมาร์ทโฮมผ่านแอปพลิเคชันเฉพาะผู้ใช้สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ สั่งให้เปิดแอร์ดูภาพจากกล้องหรือเรียกรถให้ออกมาจากที่จอดได้ ระบบ Infotainment รองรับ 5G Apple CarPlay Android Auto พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมที่มอบประสบการณ์เสียงคอนเสิร์ตภายในห้องโดยสาร ในเรื่องสมรรถนะ Silent Predator ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้แรงบิดทันทีอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ต่ำกว่า 3 วินาทีแบตเตอรี่สามารถวิ่งได้ใกล้ถึง 640 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มรองรับระบบชาร์จเร็วพิเศษที่สามารถชาร์จ 80%ได้ในเวลาไม่ถึง 20 นาทีพร้อมระบบเบรกฟื้นพลังงานที่ปรับได้ตามสไตล์การขับ ช่วงล่างเป็นแบบถุงลมปรับอัตโนมัติ ตรวจจับสภาพถนนแบบเรียลไทม์เพื่อให้ความนุ่มนวลและมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นทางโค้งหรือทางตรง ระบบ Torque Vectoring ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าโค้ง พร้อมระบบเบรกเซรามิกคุณภาพสูง เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มมาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงเช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติควบคุมให้อยู่ในเลนเบรกฉุกเฉินตรวจจับคนเดินถนนและกล้องมองกลางคืนกล้องรอบคันพร้อมระบบ AR ช่วยให้จอดรถและขับในที่แคบง่ายขึ้น หากมีเหตุไม่คาดฝันรถจะเตรียมรับมืออัตโนมัติเช่นรัดเข็มขัดปรับเบาะและเตือนผู้โดยสาร พื้นที่เก็บสัมภาระทั้งด้านหน้าและหลังมีขนาดใหญ่ เบาะหลังสามารถพับราบเพิ่มพื้นที่เก็บของให้ใช้ได้หลากหลาย พร้อมฟีเจอร์เสริม เช่นปั๊มลมในตัวแบตเตอรี่เสริม และรางหลังคาแบบ modular เหมาะสำหรับสายลุยและเดินทางไกล การอัปเดตซอฟต์แวร์ทำผ่าน OTA รถจะพัฒนาและฉลาดขึ้นเรื่อยๆ ทั้งด้านสมรรถนะความปลอดภัยและอินเทอร์เฟซใหม่ๆ โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ ผู้ขับสามารถปรับแต่งรถได้อย่างละเอียด ตั้งแต่โหมดการขับเช่น Stealth Sport และ Eco ไปจนถึงเสียงเครื่องยนต์จำลองที่สามารถเลือกได้หลายแบบตามอารมณ์ หรือสร้างผู้ช่วย AI ในแบบของตนเอง Silent Predator คือประสบการณ์ใหม่ขององค์การขับขี่ที่ผสานเทคโนโลยีเข้ากับดีไซน์ ความเงียบที่ทรงพลังการควบคุมที่แม่นยำและการขับขี่ที่สนุกตอบโจทย์ทั้งสายเทคโนโลยีนักขับสายแรง และคนที่มองหายานยนต์ที่ก้าวล้ำเหนือใคร รถคันนี้ไม่เพียงแต่ขับดีแต่ยังมีตัวตนที่โดดเด่นในทุกมิติ เป็นตัวแทนของอนาคตที่คุณสามารถสัมผัสได้แล้ววันนี้ ความเงียบที่ทรงพลังเทคโนโลยีที่เข้าใจคุณและดีไซน์ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ หากคุณชอบรีวิวเจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Ride Vibe เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวของโลกยานยนต์แห่งอนาคต